ผัดเห็ดโคนค่ะ ใส่หมูหมัก ไปกินกับข้าวสวยนะคะ ต้มยำ <laughs> ต้มยำเห็ดโคนอีก ต้มยำเห็ดโคน เอาไปซดน้ำนะคะ ทานกับข้าวสวยนะคะ นี่ค่ะ ผัดเห็ดโคน ต้มยำเห็ดโคน <laughs> ซดน้ำ อร่อยเข้ากันเลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นฤดูเห็ดโคนนะคะ เห็นหลายที่ก็ได้เก็บกันเยอะเลยค่ะ อร่อย อร่อย ซดน้ำต้มยำ ต้มยำเห็ดใส่หมูชิ้นด้วยนะคะ โอเคนะคะ ผัดเห็ดโคนค่ะ ทานกับข้าวสวย อร่อย อร่อยค่ะ บ๊ายบายนะคะ